มาแล้วครับ บัวผันนะครับผมพระคุณพ่อแม่ครับ ขอบคุณครับที่ทักทายเรานะ สายควันนะคันนี้สายควันครับผม ยกหน้าให้ดูหน่อยครับผม <laughs> ถ่วงท้ายยกหน้าให้ผมดูหน่อยครับ อันนี้ต่อเนื่องกันเลยครับต่อเนื่องเลยนะคลิปเนี่ย หน้าเงาอีกหนึ่งคันครับหล่อจัดจ้านในย่านนี้นะ เอ้ยเป็นล็อกกี้ เอ บี เอส แซด สองสี่ศูนย์ โอ้ถังโรเปอร์เซียนะ สองลูกยิง แหมคันนี้นี่หอนจัดเลยนะ โอ้ เอาเรื่องเลยนะแบบนี้ คันนี้เป็นร้อยเก้าห้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ ฝนก็มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ลื่นกันเลยสนุกเลยครับงานนี้ นี่ดูทางนี่แบบดินทรายแบบปนๆดินเหนียวเหนียวนี่ลื่นๆนะนี่สนุกดีจังแหละ ถ้าเป็นงานทอยดินนี่บางพียกหน้าโชว์แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราพานั่งไปดูกับบางพี เอ้ย บางพีต่อใคร ตอนนั้นมา อันนี้ไปบางพีก็น่าจะใกล้กลับมาแล้วครับ มาปล่อยตัวแล้วครับ ล็อกกี้ เราไม่ได้ลงคำคมอะไรเลยนะ ภาพนิ่งโบนัสนี่ อ๋อ ชิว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 เลย โอ้ไปชิวครับ อ่ะดูล็อกกี้ครับ เอ บี เอ็กซ์ แซด สองสี่ศูนย์ ที เอช เครื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ เหมือนจะเป็นได้ยินเสียงเหมือนจะเป็น หก เอช อี หรือเปล่านะ ฟังจากเสียง แล้วอาจารย์อาจารย์เจมจัดให้ครับ เราก็ มีพอจะมีความรู้นิดหน่อยครับผม อ่าคันนี้เป็น หก เอช อี นะครับท่านผู้ชม ฝาดำๆแบบนี้มี หก เอช แอล กับ หก เอช เอช เนาะ ส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าส่วนเล็กก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ มาแล้วครับพี่หลงตัวแรง บางพีน่าจะต่อคันนี้มั้ง หรือเปล่า เฮ้ย มันต้องมีของอาจารย์นนท์อาจารย์นนท์ อาจารย์นนท์อีกอาจารย์นนท์ แล้วก็พี่เดียวเนาะ เออล็อกกี้ลั่นๆเลย พาไปดู